เป็นช่วงสุดท้ายของปีกันอีกแล้ว ผมคิดว่าเป็นเวลาที่บรรดาคนทำงานอย่างพวกเราเนี่ยควรที่จะคัดเลือกโอกาสในการลงทุนระยะยาวกันนะครับ เพื่อ enjoy ในการใช้สิทธิประโยชน์ทางภาษีให้ครบถ้วน แล้วก็เปิดโอกาสให้กับตัวเองในการคัดเลือกกองทุนคุณภาพนะครับในเพื่อเพื่อเป็นการลงทุนของพวกเราในระยะยาวสำหรับกองทุนนี้นะครับก็เป็นกองทุนที่ทางบลจ.ภัทรเนี่ยขับเคลื่อนวิธีการลงลงทุนของเราโดยทำงานภาคสนามอย่างใกล้ชิดนะครับคัดเลือกบริษัทหรือหุ้นต่างๆเนี่ยผ่านการวิเคราะห์วิจัยโดยทีมนักวิเคราะห์ของเราและผู้จัดการกองทุนของเราเอง นอกเหนือจากการศึกษาประกอบกับงานวิเคราะห์ของบรรดาโบรกเกอร์ทั้งหลายแหล่กองทุนแบบนี้เนี่ยเราจะเลือกโดยพิจารณาถึงบริษัทต่างๆขึ้นอยู่กับสภาวะเศรษฐกิจที่เขาอยู่นะครับว่าเศรษฐกิจที่บริษัทนั้นๆกำลังทำธุรกิจอยู่นะมีแนวโน้มการการการเคลื่อนขยับตัวเป็นยังไงบ้างนะครับเราจะมาดูเรื่องคุณภาพของ ราคาของหุ้นนั้นๆนะครับว่าถูกหรือแพงแล้วหรือยังราคาที่ควรจะซื้อเหมาะสมแล้วหรือเปล่า ดูสภาวะของตัวตลาดเองว่าเอื้อกับหมวดอุตสาหกรรมนั้นๆแล้วหรือไม่และที่สำคัญที่สุดครับพวกเราไปพบปะกับผู้บริหารของบริษัทเหล่านั้นด้วยตัวของพวกเราเอง ภาพรวมของกองทุนในปัจจุบันนี้ในแง่ของการผลการดำเนินงานนะครับก็อยากจะฝากเรียนทุกๆท่านว่าเป็นกองทุนที่ ถือว่าเป็นกองทุนติดดาวได้รับเรตติ้งจาก Morningstar นะครับในระดับสูงสุดคือ ห้า ดาว มีผลการดำเนินงานที่ค่อนข้างสม่ำเสมอ ติดอยู่ในระดับหนึ่ง top ห้านะครับเกือบจะในทุกช่วงเวลาทั้ง หนึ่ง ปี สาม ปี ห้า ปี นักลงทุนที่เลือกลงทุนกับกองทุนนี้นะครับผมเชื่อว่าก็น่าที่จะได้รับผลตอบแทนที่ไปในทิศทางที่เป็นที่พึงประสงค์นะครับแล้วก็เชื่อมั่นได้ว่าการลงทุนเม็ดเงินของทุกๆท่านเนี่ยจะได้รับการดูแลโดยทีมงานของพวกเราอย่างใกล้ชิดครับ และสำหรับผลตอบแทนย้อนหลังนะครับในรอบระยะเวลา หนึ่ง ปีอยู่ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถ้า สาม ปีอยู่ที่ระดับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และถ้าท่านลงทุนอยู่กับกองนี้ในช่วงเวลา ห้า ปีที่ผ่านมานะครับผลตอบแทนน่าจะอยู่ที่ระดับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับและอีกหนึ่งปัจจัยนะครับที่ช่วยให้กองทุนมีผลการดำเนินงานย้อนหลังที่สม่ำเสมอและดีเนี่ยนะครับก็คือ ความยืดหยุ่นความรวดเร็วในการตัดสินใจการลงทุนของทีมงานของพวกเรา นอกเหนือจากทำงานภาคสนามอย่างใกล้ชิดติดตามบริษัทอย่างสม่ำเสมอแล้วนะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือกระบวนการการทำงานที่เอื้อให้เราสามารถตัดสินใจได้อย่างรวดเร็ว แนวคิดที่มีความยืดหยุ่นนะครับสามารถปรับตัวไปให้เข้ากับสถานการณ์ของตลาดได้ อันนี้เป็นจุดสำคัญอีกเรื่องหนึ่งครับที่บลจ.ภัทรให้ความสำคัญอย่างสม่ำเสมอ